อย่าดราม่านะ
สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมทางบ้านน้อง อิงนะครับผม เอฟ ซี ครับผมมาถึงก็ได้งาน
เพิ่นอยากเฮ็ดค่ะเพิ่นอยากเฮ็ดค่ะ
นักมาแล้ว
มีส่วนร่วมก็เฮ็ดค่ะ
เอาอันนี้เอาอีกนะ ไปตี
นี่เขาเสากันมาหรือยัง
โอ้บ่ยากจ้าปะนางบ่ยากจ้า
คือเยอะดีว่ะสื่อตะมหูปิงไก่ปิงเขาปาหน้ากระเป๋าทอดบ่
เอ้าอันนี้มันติด
เอาของได้ออก
พอดีเลยมาได้งาน
ได้งานได้งาน ไหนๆก็จะมายืนดู
ดมเอาก็ได้บ่ได้กินดมเอาก็ได้
ปล่อยลงมาให้เล่นกระโดดดิ
บ่เล่น
โดยเฉพาะขาบข้อวะ
บ่เลีย
ดูว่า หยอกอยู่ในปล่อยอาหารสดลงมา
เออโดว่าหยอกอยู่ในปาก
อยากเห็นความทรงจำไว้วะ ฝากรอยแผลเอาไว้วะ
โดโด
ดู
อันนี้เอาออก
อ่าครับผมนี่ เอฟ ซี อยากดูมุมบนนะครับผมนี่ลุงเดียจะถ่ายดูมุมบน มุมบนก็จะ ประมาณนี้ครับผม
เอาไว้ เอาไว้ หอยไว้ได้ขอบ ได้ขอบไม้กับหอย
อันนี้ก็จะเป็น ได้เลิกนะครับเรือกอกแพนะครับผม จะย้ายนองไป เพื่อจะ เอาดินต้มพวกนี้ออกนะครับผมเกลี่ยดินต้มไรออก ที่ว่ามากองไว้นะครับ แต่ต้องให้เสร็จไปในวันนี้ครับผม เพราะน้องเดี๋ยวไม่มีที่นอน
คุณครู
พอดี เอฟ ซี ตัวจริงนะครับเพิ่นมานะครับผม อ่าเป็นครั้งแรกเพิ่นมาที่ได้มาเห็นบ้านน้องนะครับ น่ารักครับผม มาถึงก็ช่วยงานครับอยากอยากมีส่วนร่วมด้วย <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผมรวมด้วยช่วยกันนะครับ
หายาก
นี่ครับความรัก
แก้วบ้านเฮานี่
ความแพงของ เอฟ ซี นะครับที่มีต่อน้องอุ้งอิงนะครับเล็กๆน้อยๆได้มาเห็นบ้านหรือว่าได้มาช่วยทำอะไรนิดน้อยเขาก็มีความสุขมากๆครับผม วันนี้คือคำพูดจาก น้องสองคนนะครับ
มาแบบนี้เลย แต่น้อง ฉันแค่เกินเกินอยู่นะเปิดหน้าหนา แต่ก็แค่ แต่ว่าหลักๆก็ให้มัน
อืม
มีหนังมีหนัง
อันนี้แหละครับทีมงานเราครับ <laughs> ทีมงานไม่กลัวแดดนะ
ว่าว่าใส่เป็นอุ่น เนาะ คือเป็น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 น้อง
พอดี นี่ลุงเดียพาดีดีไปปลูกที่ซุ้มกาแฟฮอปวันนะครับ
แต่ว่าอย่าลืมว่า
เดินเขาหมุดไปหมุดมานะครับเชือกไปวันติดอยู่กับเส้ารองเองเองอยู่แล้วครับไม่ได้ทำอะไรดี
ทางบ้านลงเลยสวนสวยๆที่ได้
อ่า
เดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์นะ
นี่มันพ้นนะครับ ที เอฟ ซี อยากเห็นนะครับ อ่า นี่ครับลุงเดียจะใต้มุมบนให้ดูนะ
อันที่รู้คิดว่าเขาแบบแม่ เอฟ ซี มันก็คิดคือกันบ่
หนูรู้หนูรู้อะไร
เออคนก็คิดคือกันนี่แหละ
ๆผู้ใดผู้ใดก็อยากเห็นบ้าน โน่นนี่นั่น อยู่แล้ว
แม่นครับ
ถ่ายมาโหลดอารมณ์เดียวกันกับหนูนี่แหละ
ถ้าถ้ามือใดบ่ไทยนี่เอ้า มีหยังเกิดขึ้นเนาะเพราะงั้นเรามันสบายบ่
ปิดหลังบ้านเป็นอะไรทำไมถึงเงียบ
สบายบ่
เออ
อยากกินยาหวานขึ้นยาหายไปใส่บ่ละเนาะ
มาปลูกค่ะ
ปลูกว่า
ค่ะ เพราะว่าเอาไปกินหนาแรงมันงอก
จ้า
แรง ออก
ให้แม่ตะวันนี่หน่อยประกันให้ค่ะ
อ่าครับผมนี่คือมุมบนนะครับ เอฟ ซี บนบ้านนะครับแต่ว่าในตัวบ้านนะครับในห้องอะไรน้องลุงเดียจะไม่ได้นะครับผมไม่เคยนั้นเป็นข้อเป็นพื้นที่ส่วนตัวของน้องนะครับของแม่น้อยของพ่อเองนะครับผมอันนี้คือถ่ายดูบรรยากาศรอบๆนะครับมุมบนนะครับบริเวณบ้านน้อง อ่านะครับ แล้วก็วันนี้ก็คือมี การรื้อนะครับรื้อคอกวัวเพื่อจะเอาดินส้มที่ว่ารถ เอามาลงไว้นะครับเกลี่ยให้เสมอนะครับรื้อออก ไปสร้างใหญ่ตีไม้ให้น้องนะครับ ส่องทองนะครับผม แล้วก็น้องกระต่ายแพนด้าด้วยครับผม ปูปูเปิดน้ำนะครับผมเพื่อว่าสูบข้าวหน้าครับให้ดินมันแน่นนิดครับผมเนาะ ก็ได้จืดๆนะครับผม เป็นปั๊มโซลาร์เซลล์อันนี้บริเวณโดยรอบนะครับบ้านน้องนะครับผม อ่าอันนี้จันบนนะครับ นี่ครับจันบน อ่านะครับผมบริเวณโดยรอบ อันนี้รถน้อง เอฟ ซี นะครับผมที่เดินทางมานะครับ แต่เช้านะครับผม บอกว่าไม่เจอน้องก็ไม่เป็นไรครับผม ได้มาเห็นบ้านน้องนะครับครั้งแรกที่ได้มาเห็นบ้านน้องก็ดีใจครับ แล้วพอดีมาเจอนะครับทีมงาน ทีมงานอ่าหมูไม่กลัวแดดนะครับ กำลัง รื้อคอกแพะอยู่พอดีนะครับผม ก็เลยก็รวมด้วยช่วยกันครับผมเล็กๆน้อยๆครับจากนี้ก็ยังดีเพื่อเป็น ความประทับใจความทรงจำ ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยได้มาแล้วก็เคยได้ช่วยรื้อคอกแพะบ้านน้องอุ้งอิงครับผมโอ้เป็นคำพูดของเขาที่น่ารักครับ ถึงไม่ได้เจอน้องครับได้มาเห็นบ้านน้องหรือได้มา ก็มีความสุขแล้วก็ว่า โอ้น่ารักครับเขารู้จักหมดกับจองลุงเดียจองบ้านนางทีมหลังบ้านด้วยทุกคนนะครับ นี่สอง น้องสองคนนะครับ นี่บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ เอฟ ซี อ่าบรรยากาศหน้าบ้านเนาะ ครับ ลุงเดียต้องปิดซุมนะครับจมูกไว้ก่อน เดี๋ยวจมูกโดดออกไม่ไม่ได้ครับผมอันตราย นี่มุมสูง มาเลย นี่ไม่ใจรู้ว่าเขารื้อบ้านเลย
อุ้ยตาน้องครูก็หลายแท้ย่านไม่จอด
เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม ฝากติดตามสองลุงเดียได้นะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงและก็ทีมหลังบ้านทุกคนครับ <laughs> ได้ช่วยสักนิดสักหน่อยก็ได้เป็นความทรงจำน้องก็ว่า เก็บไว้เป็นความทรงจำเป็นที่ระลึก <laughs> น่ารักครับ อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมครับ เดี๋ยวไปดูดีๆก่อนครับรองโวยวาย สงสัยไม่รู้ไปวันกับ เจือกคงจะไปปั่นกับเศร้าลักในอีกครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม